สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเนี้ยผมจะมารีวิวเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวเนี้ย ให้ดูว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพา Modify หรือ diy ให้มัน ให้มันดีขึ้นแล้วกัน นะครับ เพราะเพราะถ้าไม่ทำอะไรกับมันเลยเนี่ย มันจะถือว่ามันห่วยมากนะครับ โอเคปะไปดูกัน ก็เจ้าเครื่องนี้นะครับ มันทำงานโดยใช้ แบตเตอรี่นะครับไอตัว หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ก็สามารถใช้แล้วก็ชาร์จไฟได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือตัวเสียบชาร์จเนี่ยมันจะเป็นรูแจ็คแบบเนี้ยแบบ ไอตัวเมียแล้วก็เป็นหัวชาร์จแบบตัวผู้เสียบเข้าไปเหมือนรุ่นเก่าแบบหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสมัยนี้มันไม่ค่อยมีละ สมัยนี้เราก็จะสะดวกกันเป็นพวก Micro Usb หรือ Type C อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเส้นนี้หายหรือเราลืมไว้เนี่ย มันก็จะลำบากละชีวิต ถูกไหมครับ คราวนี้มาดูหน้าตาโดยรวมนะครับ ด้านข้างก็จะมีตรงที่ระบายลมออกมานะครับ เวลาที่มอเตอร์ทำงาน เวลามันดูดฝุ่นลมก็จะมีเป่าออกมาทางด้านนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีตัวกล่องตัวเนี้ยจะเป็นกล่องที่เก็บฝุ่นนะครับ สามารถแกะออกมานะครับ แล้วก็เอาฝุ่นไปทิ้งได้นะครับ ก็จะมีตัวล็อกนะครับตรงด้านซ้ายนิ้วตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย เวลาเราจะปลดออกมาแล้วก็ปลดล็อกตัวนี้ก่อน แล้วค่อยสไลด์มันออกมานะครับ ที่เห็นไอ้กลมๆตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็คือพัดลมดูดอากาศนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ไว้ดูดฝุ่นนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ไอ้กล่องเก็บฝุ่นมันมียังไง มันหน้าตามันเป็นยังไง มันทำงานแบบไหนนะครับ ซึ่งไอ้ตัวกล่องเก็บฝุ่นตัวเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวผม จะแกะข้างในให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอวางก่อน ซึ่งตัวเนี้ย อ่ะ มันก็จะมีล็อกแบบนี้นะครับ ก็ค่อยๆแกะนะครับ ระวังแตก ส่วนตรงเนี้ยเป็นช่องที่เวลาไอตัวเครื่องมันวิ่งเนี่ย มันก็จะดูดฝุ่นเข้าไปทางช่องนั้นนะครับ อ่ะ แกะ ค่อยๆนะครับ เวลาฝุ่นเต็มเราสามารถแกะแล้วก็เอาไปเททิ้งได้นะครับ ไอ้ตรงกลมๆนี่จะเป็นตะข่ายกั้นนะครับ เป็นตะข่ายไว้กันฝุ่นมันออกมานะครับ ก็สมมุติเราเททิ้งทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ปิดนะครับ คราวนี้จะใส่มันกลับเข้าไปบางทีอาจจะงงๆหลงๆลืมๆนะครับ ว่าใส่ด้านไหนก็ให้สังเกตให้เอากลมวงกลมเนี่ยประกบเข้าหากันแล้วก็สไลด์เข้าไปเลยอย่างเงี้ยครับ อ่า ปึ๊บ ก็ดันเข้าไปก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อเสียเลยนะครับของเครื่องแบบนี้นะครับ ไอ้ตรงช่องดูดฝุ่นตรงเนี้ย มันดูดฝุ่นไม่ค่อยดีครับ มันไม่มีแปรงหรือมันไม่มีผ้าอะไรที่จะมาโอบอุ้มฝุ่นเลยครับ คือพอมันวิ่งผ่านฝุ่นเนี่ยมันก็อาศัยแค่แรงลมจากใบพัดของมอเตอร์ ดูดฝุ่นดูดเศษผมเศษขยะเข้าไป ซึ่ง มันดูดไม่ค่อย smooth ครับ เพราะช่องว่างมันใหญ่เกินไป อีกข้อเสียหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเวลาใช้งานเจ้าตัวนี้ ถ้ามันกำลังวิ่งวิ่งไปเจอกับพวกสายไฟหรือผ้าคีริ้วอะไรที่มันแบนๆนะครับ พอมันปีนเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะขยับไปตรงอื่นไม่ได้ มันจะติดแงกอยู่อย่างนั้น ถอยก็ถอยไม่ได้ครับ กลายเป็นก็ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะ Modify เดี๋ยวให้ดูแบบ original ก่อนว่าเวลามันทำงานมันวิ่งยังไง มันหน้าตามันเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ติดผ้าแล้วครับ นะครับ ก็เดี๋ยวต้อง แมนนวลช่วยมันครับ เดี๋ยวแกะให้ดูภายในก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ามันเชื่อมต่ออะไรกันยังไงบ้างนะครับ ก็จะได้ Modify ถูกทางประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เปิดฝาออกนะครับ อืม ก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารมากนะครับ อ่ะ เริ่มต้นสวิตช์สีขาวนะครับ เปิดปิดแผงควบคุมนะครับ แล้วก็ อ่า ไฟก็จ่ายไปที่ก็มีมอเตอร์ตัวนี้อยู่ตรงกลางก็เป็นตัวพัดลมดูดนะครับ อ่า ไว้ดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เป็นไอ้ตัวล้อที่ให้มันวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรพิสดารนะครับ แล้วก็แบตที่ใช้ก็ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ แรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์ อ่า แล้วก็ตัวเสียบชาร์จไอ้ตัวแจ็คตัวนี้ ในนี้ไม่มีวงจรชาร์จนะครับ ซึ่งวงจรที่จะชาร์จแบตจริงๆมันอยู่ที่ตัวนี้ครับ ตัว ยู เอส บี ที่เขาให้มานะครับ <laughs> แปลกดีเหมือนกัน ก็ ตัวเนี้ยเวลาเราเสียบชาร์จเนี่ยมันก็จะ ขึ้นเป็นมีไฟสีแดงๆนะครับ พอเต็มมันก็ตัดนะครับ ก็แปลกดีนะครับ เพราะปกติพวกไอ้บอร์ดชาร์จอะไรเนี่ยมันจะอยู่ฝังอยู่ด้านในด้วยกันนะครับ โอ้งี้ถ้าสายนี่หายไปก็บรรลัยเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เราไป Modify เปลี่ยนวงจรใช้วงจรชาร์จที่ สมบูรณ์กว่านี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับวงจรสำหรับชาร์จแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ก็ที่อยู่ในมือนะครับมีตัวยาวนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวสั้นกว่า ตัวยาวเนี่ยมันจะสามารถชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยพร้อมกันได้นะครับตัวสั้นนี่ทำไม่ได้นะครับ อ่าตัวสั้นเนี่ยชาร์จก็ชาร์จเลยนะครับจะใช้ก็ใช้ต่างหากนะครับพร้อมกันไม่ได้นะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงแผงควบคุมที่เราจะต้องมาดัดแปลงกันนิดหน่อยนะครับ สังเกตว่ามันจะมีสายไฟออกมาทั้งหมดนะครับห้าคู่หรือห้าจุดเชื่อมต่อนั่นเอง อ่าจุดที่เป็นสีแดงกับสีเขียวเนี่ยมันจะวิ่งมาที่แอหลอดหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ มันจะมีตัวต้านทานอยู่นะครับเพราะมันต้อง drop ไฟลง จุดต่อมาก็จะเป็นสายสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับอ่าอันนี้ไปเข้ามอเตอร์ที่ทำให้ไอตัวเครื่องดูดฝุ่นมันวิ่งได้นะครับ คู่ถัดมาก็จะเป็นสีดำกับแดงที่จะมาเข้า ไอตัวมอเตอร์ตรงกลางเอาไว้เป็นตัวพัดลมดูดฝุ่นนะฮะ แล้วก็จะเหลืออีกสองคู่ก็คือดำแดงเหมือนกันเป็นดำแดงจากแบตแล้วก็ดำแดงที่เป็นไอตัวแจ็คชาร์จตัวนี้เสียบชาร์จนะเส้นเล็กๆหน่อยนะครับ ตอนนี้เราจะเอาไอ้แผงวงจรสำหรับชาร์จแบตตัวเนี้ยเข้าไป แทรกแซงกับตัวควบคุมของเครื่องดูดฝุ่นนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือ นะครับ ขั้วจากแบตสองเส้นนะครับมาเข้าแผงวงจรชาร์จของเรานะครับแล้วค่อยเอากลับคืนไปในตัว แผงควบคุมเมื่อกี้ วิธีทำนะครับเห็นไหมครับมันจะมีแบตบวกแบตลบอยู่ตรงกลางนะครับถ้าข้างบนสุด จะเป็นเอาบวกข้างล่างก็เป็นเอาลบ ขั้วแบตนะครับก็คือคู่นี้นะครับแต่เราจะต้องตัดออกมาเพื่อจะมาจ้ำเข้าแผงวงจรชาร์จของเราส่วนในตัวขวาสุดตัวเนี้ยแจ็คเนี่ยเราจะไม่เอาแล้วเราก็จะถอดออกเลยเพราะเราจะใช้แผงชาร์จตัวนี้ของเราแทนนะครับก็เดี๋ยว อ่าผมทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่ายๆ นี่นะครับแจ็คตัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับไอ้คู่นี้เราก็จะเอาออกไปเลยนะครับเกะกะ เพราะเราจะใช้แผงวงจรชาร์จของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบัดกรีสายไฟใส่แผงตัวนี้รอไปเลยนะครับมันจะได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าไป ตัดแล้วไปบัดกรีตรงนั้นเนี่ยมันสายมันจะสั้นนะครับ ก็สีม่วงเนี่ยผมจะให้เป็นขั้วบวกที่จะไปเชื่อมกับตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็บัดกรีใส่ตรงช่องที่เป็นสัญลักษณ์ B บวกนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะครับก็ไปต่อกับขั้วลบเพราะนั้นก็จะใส่ตรงช่องเครื่องหมาย B ลบนะครับ นี่นะครับที่ตัวแบตนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอดขั้วนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องการเอาสาย สีแดงกับสีดำนะครับขั้วบวกขั้วลบเนี่ยไปเชื่อมต่อกับแผงวงจรชาร์จที่เราเตรียมไว้ที่เราใส่สีม่วงกับสีดำไว้เมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอตัดมันเลยนะครับ ตัดก็เผื่อสายให้มันมีความยาวนิดนึงมันจะได้ไม่ยากลำบากจนเกินไปนะครับ ก็ตัดทั้งสองเส้นเลยนะครับ โอเค ตัวที่เราตัดออกมาเมื่อกี้นะครับนี่ครับตัว ที่มันมี connector สีขาวๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาสายสองเส้นนี้นะครับไปเข้ากับวงจรชาร์จนะครับซึ่งสีแดงก็จะไปจิ้มตรง ฝั่งบวกนะครับที่เขียนว่าเอาบวกนะครับอยู่ด้านบนส่วน สีดำก็ไปจิ้มกับตรงที่เขียนว่าเอาลบนะครับ ลองนึกภาพนะครับ ก็เสมือนเราเอาแบตเตอรี่นะครับมาเข้ากับวงจรชาร์จตัวนี้ พอเราจะชาร์จเราก็เสียบชาร์จนะครับคราวนี้จะใช้มันก็ต้องมีสายไฟที่ส่งออกไปถูกไหมครับก็คือเนี่ยแหละครับสีแดงกับสีดำที่จะใช้เนี่ยก็จะเอาออกมา เอาไปไหนครับก็เอากลับไปในวงจรควบคุมเมื่อตะกี้นะครับโดย ผ่านตัว connector สีขาวที่เราถืออยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปจิ้มกลับเข้าไปในแผงวงจรนะครับ หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ คู่สีม่วงกับ สีดำก็เอาไปเสียบแบตนะครับส่วนในตัว connector สีขาวก็ไปเสียบกลับเข้าไปที่ตัวแผงควบคุมนะครับ คราวนี้เราจะเอาแบตเตอรี่นะครับตัวขั้วบวกขั้วลบเนี่ยไปเชื่อมกับไอตัวแผงวงจรนะครับ เราต้องปอกสายนะครับแต่ว่าเราจะไม่ปอกทิ้งไว้ทีเดียวสองเส้นนะครับเพราะว่าถ้ามันชนกันมันจะช็อตนะครับ ต้องค่อยๆทำทีละเส้นนะครับ ผมเริ่มจากสีดำก่อนนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ท่อหดให้มันหน่อยนะครับมันจะได้ safe safe แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปทั้ง แดงและดำนะครับแดงผมยังไม่ปอกนะ ใส่ไปก่อน คราวนี้ก็เอานี่นะครับที่เราเตรียมไว้จากแผงเมื่อกี้ดำจับกับดำนะครับ จริงๆก็จะบัดกรีก็ได้นะครับแต่ว่าผมดูแล้ว มัดเอาเลยแล้วกันครับขี้เกียจมัน ยังไงมันก็ไม่หลุดนะครับก็ จับพ่วงกันได้เลยไม่ต้องบัดกรีให้เสียเวลานะครับ ทำสีดำเสร็จ ชัวร์ๆแล้วค่อยมาทำสีแดงต่อนะครับคราวนี้ก็ปอกสายไฟไม่ต้องกังวลที่ว่ามันจะไปชนกันแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ จับสีแดงรวมกับสีม่วงนะครับขั้วบวกนะครับ ก็มัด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 ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวก็เทปพันแล้วก็หุ้มท่อหด แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ไม่ต้องบัดกรีให้มันลำบากนะครับ แต่ถ้าใครขยันอยากจะบัดกรีก็ตามสบายนะครับ ไม่มีปัญหา เพราะจุดนี้มันไม่ต้องแข็งแรงรับแรงตึงอะไรอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่บัดกรีนะครับ เนี่ยครับ ใส่ท่อหดเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็ลนไฟให้มันหด แค่นี้มันก็โอเคแล้วครับ อ่า เรียบร้อย ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ วงจรมันเปลือยไปนิดนึง เดี๋ยวผมเอาเทปพันสายไฟพันตรงจุดศูนย์รวมไอตัวสายไฟที่เราบัดกรีหน่อย พันให้มันโปรเทคมันนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่มีอะไรมาโดนนี่ ก็แค่หุ้มปิดไว้เฉยครับ ไม่มีอะไรหรอกนะแบบแบบในภาพนี่แหละครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาแผงตัวเนี้ยไปยึดกาวนะครับ กับตัวโครง แล้วก็ให้มันโผล่มาแต่ตัวไอตัว ยู เอส บี ตัวเมียที่จะไว้เสียบชาร์จนะครับ อ่าโอเค แล้วก็เอาตัว connector เสียบกลับเข้าไปในตัวแผงควบคุมนะครับ เท่ากับว่าเราก็ได้เอาแบตไปเข้ากับวงจรชาร์จเรียบร้อยนะครับ ก่อนจะยึดตายนะครับ เรามาลอง test ดูก่อนว่าแผงตัวนี้เราเชื่อมต่อสมบูรณ์ไหมใช้ได้ไหม ก็เอา Micro Usb มาเสียบได้เลยนะครับ เสียบเสร็จก็เปิดสวิตช์ ถ้าขึ้นสีแดงแปลว่ากำลังชาร์จนะครับ อ่า ปึ๊บ นี่ครับ สีแดงชาร์จอยู่นะครับ ถ้าสีฟ้าแปลว่าเต็ม เดี๋ยวลองมากดสวิตช์ทำงานดูซิว่ามันใช้ไปชาร์จไปได้หรือเปล่า
นี่ใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยได้ เรียบร้อยวงจรถูกต้องครับ
ผมตัดสินใจจะวางตัวแผงวงจรชาร์จเป็นแนวตะแคงไว้นะครับ แล้วก็จะใช้ตัวกาวร้อนที่เป็นปืนกาวแบบใสนะครับ ยึดมันไว้กับตัวฐาน เวลาชาร์จเราจะได้เห็นไฟแจ้งสถานะสว่างออกมานะครับนี่ครับยึดแบบนี้ ก็ระวังไม่ให้กาวเข้าไปขวางตัวช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับอพอยึดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาฝาครอบครอบลงไปนะครับ ตัวฝาผมก็มีการตะไบเล็กน้อยนะครับ ให้ช่องมันใหญ่ขึ้นนะครับ งานก็ไม่ได้ละเอียดมากนะครับ เพราะว่าก็ขี้เกียจนะครับ เอาให้มันใช้ได้นะครับ เมื่อทุกอย่างลงล็อกครับ ก็ไขน็อตกลับได้เลยครับ ประกอบให้เหมือนเป็นปกติเลยนะครับ สบายๆ หลังจากโมภายในแล้วมาโมภายนอกกันบ้างนะครับ ส่วนสำคัญด้านล่างนะครับ ตรงนี้คือช่องที่มันจะดูดฝุ่นเข้าไปนะครับ มันมีแต่ช่องเปล่าๆเงี้ยมันไม่มีอะไรโอบอุ้มเลย เพราะฉะนั้นมันจะดูดไม่ค่อยดีครับ มันจะโล่งเกินไป ก็เดี๋ยวผมจะทำกำมะหยี่นะครับ ให้มันทำหน้าที่เสมือนผ้าหรือแปรงเนี่ย นะครับ เวลามันลากฝุ่นมันจะได้ดูดเข้าไป ก็จะทำให้มันโค้งเหมือนเป็นตัว ยู นะครับอ่ะมาลองดูหน้าตากันนะครับ หลังจากที่ตัดกำมะหยี่มาแปะนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องระวังไม่ให้ความหนาของกำมะหยี่มันหนาเกิน เดี๋ยวล้อมันจะไม่สัมผัสพื้นนะครับ ด้านล่างเราก็โมประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ก็เดี๋ยวทดลองวิ่งดูก่อนนะครับ ว่ามันวิ่งได้ไหมกำมะหยี่หนาไปไหม โอ้สบายครับขยับได้ ไม่มีปัญหานะครับ คราวนี้ อีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับ เราต้องทำให้มันเหมือนโหลดที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลามันวิ่งไปเจอผ้าหรือพวกสายไฟเนี่ย ถ้ามันเหมือนมีช่องว่างเนี่ย พอมันปีนเข้าไปเนี่ย มันจะออก มันจะถอยไม่ออก ถอยไม่ได้นะครับ ตัวมันก็จะถูกล็อกอยู่อย่างนั้น มันก็ขยับไปไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอากำมะหยี่เนี่ยมาพันรอบตัวมันให้มัน สัมผัสเกือบเกือบจะสัมผัสกับพื้นนะครับ แล้วก็ให้มันเป็น bumper ไปในตัวนะครับ เวลาชนเวลากระแทกมันจะได้ไม่เสียงดังแล้วก็นิ่มนวลด้วยนะครับ อ่ะก็มาดูกันนะครับ ก็วัดความยาวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จคราวนี้พอเราจะมาติดรอบตัวมันนะครับ ก็อย่าลืมว่าต้องติดให้มันแทบจะสัมผัสพื้นมากที่สุดนะครับ เพื่อให้ดูเหมือนรถโหลดต่ำนะครับ คราวนี้พอ ติดมาเรื่อยๆ ถ้าเราเจอช่องนะครับ เช่นช่องที่เราจะเสียบชาร์จเนี่ย เราจะไปติดทับก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องตัดให้มันเว้าเข้าไปให้มันเหมือนมีแหว่งเข้าไปนิดนึงนะครับ ไอ้ตรงไฟส่องสว่างก็เหมือนกันนะครับ ก็จะตัดให้มันเว้าหลบเข้าไปนะครับ ติดเพลินๆก็อย่าลืมนะครับ ว่าจะต้องเผื่อช่องสำหรับ ตัวกล่องที่เก็บฝุ่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องสไลด์มันออกมาเพื่อจะเอามันไปทิ้งนะครับ เวลาฝุ่นมันเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเผลอติดในตัว bumper ตัวนี้รอบสมิธเลยนะครับ ตัดให้พอดีนะครับ อ่านะครับ ก็จะมีช่องประมาณนี้ เพราะว่าเวลาเราสไลด์กล่องออกมาก็จะได้ไม่ขวางไม่ชนกันนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมขอตัดภาพมาตอนที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ติดตั้ง bumper เพิ่มแทนด้านบนนะครับ จะได้ซับแรงกระแทกได้รอบด้านนะครับ ส่วนตัวด้านล่างเนี่ยก็โหลดแทบจะติดพื้นแล้วนะครับ จะได้หมดปัญหาเวลามันเจอพวกผ้าคีริ้วหรือสายไฟนะครับ มันจะได้ไม่ไปคล่อมแล้วมันจะได้ไม่ไปคาอยู่อย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวกำมะหยี่ตัวยูตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ดูดฝุ่นได้ดีมากขึ้นนะครับ ตรงจุดที่จะเสียบชาร์จหรือไฟส่องสว่างก็มีการเว้นแล้วก็ติด bumper จะได้ protect อย่างดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าเป็นอย่างไร ก่อนจะไปวิ่งทดสอบก็ชาร์จให้ดูก่อนนะครับ ว่าเวลาชาร์จมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็จะขึ้นไฟสีแดงแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนชาร์จเต็มมันก็จะขึ้นไฟสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ แบบในภาพนี้เลยนะครับ อย่างเงี้ยแปลว่าเต็มแล้วนะครับ ก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับ กรณีใช้ power bank ชาร์จไว้ แล้วก็ให้มันวิ่งไปด้วยโอ้ยสบายวิ่งได้ทั้งวัน กลับมาแล้วก็เดี๋ยวจะทดสอบวิ่งนะครับ แล้วก็ไม่ให้เสียเวลา แล้วก็วิ่งแบบทั้งๆที่มี power bank ไปเลยทีเดียวจะได้รู้ว่า อ่า มันใช้งานได้จริงไหม โอเค ไปแล้วนะครับ อืม เอาไป เอาไปฝั่งนู้นแล้วครับ เดี๋ยวดูว่ามันดูดฝุ่นเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องชาร์จละ โอ้โห สยอง อี อี <laughs> ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้ง link ตัวแผงวงจรชาร์จแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไว้นะครับ ใครสนใจก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ มี เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ทั้งแบบอ่า Micro Usb แล้วก็แบบ Type C นะครับ ก็ยังไงใคร ถูกใจหรือใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็เผื่อมีอะไรดีๆก็จะนำมาเสนออีกนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ